ส่งคลื่นออกไปว่าครูเนี่ยปรารถนาต้องการคนที่จะเป็นคนที่คิดบวก คนที่มีความสุข คนที่ต้องการพัฒนาตัวเอง คนที่ต้องการมีโลกสร้างโลกของตัวเอง คนที่ต้องการมีความรักที่ดี มีความสุข มีชีวิตที่ดีขึ้น ถูกไหมครูส่งมันออกไป ครูก็ดึงดูดคนเหล่านั้นเข้ามา ก็คือดึงดูดพวกเราเข้ามานะ เป็นครอบครัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อครูส่งอะไรออกไปย่อมได้รับสิ่งนั้นเหมือนกัน พวกเราเหมือนกันนะคะ ครูบอกเลยว่าสิ่งที่เราจะดูได้ง่ายๆนะคะว่าโลกของเราเป็นแบบไหน นะ ในยุคนี้นะคะ สิ่งที่เรานะดูได้ง่ายๆว่าโลกเนี่ยเป็นแบบไหน ก็คืออะไรรู้ไหม คือ Facebook <laughs> Facebook หรือว่าโซเชียลของเราอะเราลองสังเกตดูสิ หมุนฟีดของเราดูสิว่า เฮ้ย เราเจอ